ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมสวนนะคะ ติดถนนค่ะทุกท่านพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าไปพักอาศัยได้เลยนะคะ บนเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 13 ตารางวาค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 2,300,000 บาท ราคายกแปลงเลยนะคะ ได้ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนค่ะ คนละครึ่งค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ มีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 3 ห้องโถงค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เจ้าของบอกว่าให้ทุกอย่างภายในบ้านเลยนะคะ ไม่เอาอะไรออกเลยนะคะ มีแอร์2ตัวค่ะ โต๊ะไม้อย่างดีนะคะ ประตูหน้าต่างใช้ไม้แดงและไม้สักอย่างดีค่ะ ภายในพื้นที่นะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่น ประดู่ พยุง มะฮอกกานี หมากเม่า ไม้สัก ไม้แดง ขี้เหล็ก ลิ้นฟ้า หางนกยูง หูกระจง ทองอุไร ปรีดียธร ซากุระ รวมถึงพืชผักสวนครัวด้วยนะคะทุกท่าน ก็เรียกกันได้ว่าบรรยากาศดีร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ ภายในแปลงนะคะทุกท่าน ติดกล้องวงจรปิดรอบตัวบ้านด้วยค่ะ และมีเนื้อที่ว่างเปล่านะคะ 1 ไร่ค่ะทุกท่าน อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านหลายล้อมนะคะ ไม่เปี่ยวค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ โทรไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ